สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเกือบจะแปดโมงเช้านะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ พยากรณ์บอกว่ามีแดดตลอดทั้งวันนะคะ ซึ่งก็น่าจะเป็นจริงนะคะ ยังก็กำลังเดินออกไปโรงเรียนนะคะ วันนี้ใส่รองเท้าผ้าใบนะคะ เพราะว่าหิมะเหลือไม่เยอะแล้ว แต่ก็จะต้องเดินระวังหน่อยนึง <laughs> แต่ว่าก็ยังต้องใส่เสื้อปักกี้อยู่ดีนะคะ เพราะว่าเผื่อมันหนาวได้นะคะ จะใส่เหมือนเด็กที่แบบว่าเป็นเสื้อเสื้อคลุมมาก็ยังไม่อันนั้นเท่าไหร่ ก็เลยต้องนี่ก่อนนะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้ท้องฟ้า วันนี้น่าจะเรียนเต็มวันเลยนะคะ นี่ดูแล้ว อยากเรียนสักเลิกบ่ายสองค่ะ แต่ถ้าบ่ายสามนี่ก็ไม่ไหวนะคะ เพลียสมอง นี่ค่ะ ผู้คนก็เริ่มเดินกันแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวท้อง เดี๋ยวต้นไม้ก็จะสวยนะคะ ถ้าพักคอยก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็แดดก็กำลังออกนะคะ รู้สึกถึงความอบอุ่นนะคะ บรรยากาศเดิมๆ สถานที่เดิมๆ แต่ก็ไม่เบื่อนะคะ ที่จะต้องถ่ายให้ดูทุกวัน เพราะว่าในแต่ละวันเขาก็จะมีความสวยงามที่ต่างกันใช่ไหมคะ อย่างเช่นวันนี้ไงคะ ได้เห็นแสงพระอาทิตย์แล้วก็วิวที่สวยงาม รถยังมาหรือยังเอ่ย อ๋อ ยังค่ะ นี่นะคะ การจราจรเขาก็ไม่ค่อยติดขัดนะคะ ที่ประเทศนี้ ค่ะ และยังมาถึงป้ายรถเมล์นะคะ แต่ยังจะไปคันหลังนะคะ เพราะคันนี้คนน่าจะแน่นมาก คันหลังก็น่าจะไม่เยอะหรอกค่ะ เพิ่งลงจากสถานีเมโทรนะคะ แล้วก็เดินข้ามมา ก็เลยมาเจอคนเยอะๆยังก็จะไม่ไปค่ะ ยังจะไปคันหลังนี่แหละค่ะ เขาคงไม่คอยหรอกค่ะ ก็เดินเล่นสักขนาดนี้แล้วภาคบ่ายนี้นะคะ ครูก็พาไปชมนิทรรศการนะคะ นี่ค่ะกำลังเดินนะคะ จากโรงออกจากโรงเรียนไปพาซิล่าใช่ไหมตัว ใช่ค่ะ ไปพาซิล่านะคะ ตรงนู้นนะคะ เห็นไหมคะที่เสาเหมือนเสาโทรศัพท์นะคะ ว่าไปนู่น วันนี้แดดดีนะคะ ไปกันหมดนี่ค่ะ ห้องเรียนนี้มีอยู่เก้าคนแปดคนครูก็ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาชมนะคะ ค่ะ แล้วก็กำลังเดินเหมือนวนนะคะ เดินไปวนแล้วก็เพิ่งมาถึงตรงนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนนะคะ แต่ตึกสวยมากนะคะ หน้าร้อนนี่ค่ะ หน้าร้อนที่ยังถามหานะคะ ยังจะได้ปลูกผักสลัดผักเคลของเองนะคะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เหมือนจะร้อน เหมือนจะหนาว แต่ไม่หนาวนะคะ วันนี้ร้อนมากอยากถอดปักกี้ออกเลยนะคะ ไปกันดีกว่าค่ะยังไม่ถึงที่หมายเลยค่ะ สงสัยว่าครูจะพามาเดินหนึ่งกิโลเมตรมั้งคะนี่เดินวนไปวนมา เออ แล้วก็จะได้กลับไปเหมือนอันนี้แล้วค่ะ สักพักหนึ่งเราก็จะเลี้ยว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 ไปโรงเรียนนะคะ เดินมาหนึ่งกิโลเมตรแล้วก็เลี้ยวกลับไปค่ะ แล้วก็ไปถามว่าใครเป็นยังไงมั่งตอนนี้ค่ะ แล้วตอนนี้ก็กำลังเดินกลับโรงเรียนนะคะ หลังจากที่พาไปเดินวนเหมือนวนซ้ายนะคะ เดินวนไปวนมามาปุ๊บ เดินมาออกกำลังกายแล้วค่ะต้องออกกำลังกายใช่ไหมคะเรียนอย่างนี้ จะได้รู้ว่ากล้ามเนื้อทำงานหรือเปล่านะคะ นี่แหละค่ะจะถึงโรงเรียนแล้วนะคะ
ค่ะ หลังจากที่เลิกเรียนแล้วเอี้ยงก็กลับไปถึงบ้านแล้วก็กินข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ทำผัดกะเพราค่ะ ยังก็เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ ก็เหมือนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เลยพากันออกมาที่ห้างอะค่ะ เพื่อมาซื้อของ ไปไว้ทำวันพรุ่งนี้แล้วก็วันพุธนะคะ เพราะ พวกเอี้ยงจะพากันมาตลาดคือมาจันทร์พุธศุกร์นะคะ แต่เสาร์อาทิตย์นี่คือมาทุกวันเลยนะคะ ก็มาห้างที่ นี่แหละค่ะ เพราะว่าวันนี้แกเป็นคนจ่ายจันทร์พุธศุกร์แต่ถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เอ้ยคือเสาร์อาทิตย์เอี้ยงเป็นคนจ่ายนะคะ นี่นะคะ ห้างโกมาเกะเข้ามาปุ๊บเอี้ยงก็จะเลี้ยวขวามือนะคะพามาดูดอกไม้นะคะ ก็มีนะคะ แต่ที่นี่เขาจะมีน้อยมาก โอ้โหดอกไม้ หน้าร้อนเริ่มมาแล้วค่ะ นี่เห็นไหมคะ สีสันสวยงามมากเลยนะคะกำลังเอามาขายแล้วนะคะ นี่นะคะเป็นกระถางเล็กๆเขาขายเป็นกระถางเลยนะคะ กุหลาบก็มานะคะ สวยนะคะ แล้วก็ถัดมาอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นนี่ค่ะ เป็นมุมขายช็อกโกแลต อันนี้ก็ กาแฟนะคะ อืม นี่ก็เป็นขนมปังละค่ะ แต่จะเยอะสุดก็คือตรงนี้แหละค่ะ ขนมปังที่สามารถเลือกได้เลย ไปกันดูอย่างอื่นกันดีกว่านะคะ ว่าเอี้ยงจะซื้ออะไรเอ่ย แต่กับข้าวเอี้ยงก็กินเหมือนซ้ำๆเหมือนเดิมแล้วค่ะ เพราะว่า ไม่เหมือนบ้านเราไงคะ อันนี้ก็เป็นพวกน้ำผลไม้ บ้านเราก็ยังมีไอ้นี่ใช่ไหมแต่ที่นี่ก็มีอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ขนมปังเยอะแยะมากมาย ค่ะแล้วเราอ๋อนึกออกแล้วว่ากินข้าวกับอะไรวันนี้ ปานมก่อนค่ะ นมกับไข่ เออ ไม่ใช่ ไปเอาไข่ดีกว่านะคะ นี่ราคาที่นี่เขาขายไข่แค่สิบฟองนะคะ ก็มีของหลายราคานะคะ ไข่นี่ นี่ราคา นี่นี่แต่ พวกเอี้ยงจะพักกันที่แบบ ราคาถูกๆไว้ก่อนนะคะ อ่ะทำไม นี่ค่ะ อันนี้คือไข่ไข่ของห้างนี่เองเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีไข่ ส่วนมากจะเป็นไข่เปลือกสีขาวนะคะ ไม่ใช่สีน้ำตาลเหมือนบ้านเรานะคะ ไข่ไก่ที่นี่ เดี๋ยวเรื่องไปเอานมก่อนนะคะ ค่ะ เราก็จะไปดูนะคะ ว่าจะไปเอาไก่เนี่ยค่ะ อันนี้เขาก็กาแฟนะคะ เห็นไหมคะ มีหลากหลายสีสันด้วย ค่ะ อันนี้ค่ะ น้ำมันมะพร้าว เอ้ย น้ำมันมะกอกค่ะ นี่ค่ะ ของดองที่บอกว่ามีเยอะมาก เยอะจริงๆนะคะ เยอะจริงๆ แล้วก็เป็นพวกเครื่องปรุงอะไรสักอย่างหนึ่งแหละค่ะ ของที่นี่ แต่สร้างฝั่งซ้ายมือเอี้ยง อันนี้จะเป็นน้ำส้มนะคะ ข้างล่างสุดอะค่ะ เป็นน้ำส้ม น้ำมันมะ มะกอกอะไรก็มีประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวพูดผิดมันก็จะเป็นอย่างอื่นนะคะ อันนี้เป็นอะไรก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ยังคิดว่าน่าจะอร่อยนะคะ นี่เป็นพวกแยมค่ะ เออ ใช่ค่ะ แยม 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 ถูกค่ะ เป็นแยมผลไม้และสักอย่างหนึ่งค่ะเยอะแยะมากมายเลย นี่เห็นไหมคะเขามีแยมปัวลูกตา อันนี้อร่อยนะคะ ผลไม้ตัวนี้ แต่ว่าที่ฟินแลนด์มันเหมือนไม่ค่อยมีนะคะตัวนี้ เป็นอะไรที่น้อยมาก อันนี้ก็แยมอะค่ะ ตัวนี้ก็แยม แยมพวกสตรอเบอรี่ นี่ไงคะ ตามรูปเลยนะคะ ตามนั้นเลยนะคะ น่าจะอร่อยนะคะ ยังเอาปลากระป๋องทูน่าก่อนนะคะ นี่ไงคะ ปลากระป๋องทูน่า ทูน่า ทูน่าค่ะ ไว้ทำกับขนมปัง แล้วเราก็จะมาต่อที่แผนกเนื้อนะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้จะเป็นเนื้อไก่ที่แบบ จะบอกว่าเขาเอาแต่เนื้อๆจริงๆนะคะ ไม่เหมือนบ้านเรานะคะ มีทั้งไขมงไขมัน อ่า ว่าไปนู่นนะคะ ก็น่าจะกินไก่ละค่ะ อันนี้เขาผสมมาแล้วนะคะ แล้วก็จะราคาถูกกว่าไก่ที่ยังไม่ผสมนะคะ เชื่อไหมล่ะคะว่าถูกกว่ากันเยอะเลย เห็นไหมคะ ไก่ที่แบบธรรมดาธรรมดา แต่พอไก่ที่บางอย่างนะคะที่แพงกว่า แล้วแต่อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ไก่เปล่าๆนะคะ ไม่ถูกนะคะ ถ้าไก่ที่ผสมแล้วบางทีก็จะถูกกว่านะคะ ไม่จะหาราคาที่ถูกกว่าให้ดู หาไม่เจอ อันนี้ก็เป็นพวกเนื้อนะคะ คือเขาสำเร็จมาแล้วนะคะ พร้อมแกะกล่องคือพร้อมใช้เลยนะคะ อย่างที่บอกว่าค่ะ แม่บ้านที่นี่คือสบายหน่อยนึง นี่ เนี่ยค่ะ เอ๊ะ หมูสามชั้นอยู่ไหนเนาะ ไม่เห็นนะคะ รอบนี้ มุมตัวนี้ก็จะเป็นมุมที่อาหารลดราคานะคะ อันนี้เป็นชีสค่ะ เชดดาร์ชีส ราคาปกติอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย นี่นะคะ ราคาปกติแล้วเขาก็มาลดราคา ก็ครึ่งอยู่นะคะ เชดดาร์ชีส อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ น่าจะอร่อยนะคะ แต่อันนี้ยังไม่รู้ว่าอะไรนะคะ อันนี้ค่ะ บ้านเราก็จะเป็นฮอทดอกใช่ไหมคะ ลดราคากระหน่ำมากเลยนะคะ ไปดูอย่างอื่นกันต่อดีกว่าค่ะ เอ็งจะมาเอา อันนี้ที่บอกว่าเป็นบ้านเราก็จะเป็นฮอทดอกอะไรเล็กใช่ไหมคะ ตัวนี้อร่อยนะคะ ราคาก็ถูกกว่าที่ห้างที่เอ็มไปซื้อประจำ ห้างที่เอ็มไปซื้อประจำนี้ตั้งหนึ่งจุดเท่าไหร่ไม่รู้ค่ะ ขึ้นไปแพงกว่านี้นะคะ อร่อยค่ะ เป็นหนังไก่นะคะ เขามีเยอะแยะมากมายจริงๆนะคะ ราคาก็ถูกแพงก็ว่ากันไปนะคะ บางทีก็จะเอามาอย่างนี้นะคะ สองแพ็คหรือว่าอันนี้ก็นี้เลยล่ะค่ะ ถูกค่ะ อย่างนี้เลยล่ะค่ะ เออ แล้วก็จะบอกว่าอันนี้จะเป็นไส้กรอก ไส้กรอกที่เหมือนไส้กรอกข้าว เอ้ย ไส้กรอกข้าวบาเล่ข้าวไรนี้อะค่ะ อร่อยนะคะตัวนี้ เอ็งกินแล้ว อันนี้เป็นไส้กรอกที่ออกจะนิ่มๆนะคะ ไปทำพวกซุปอย่างเดียวนะคะ ไม่อะไรไม่มีนะคือต้องแกะ แกะเปลือกที่ห่อออกแล้วก็ค่อยไปทีละตึ้งตึ้งตึ้งลงนะคะเป็นลูกๆอย่างนี้เลยค่ะ ตามภาพเลยนะคะ ค่ะ ซื้ออาหารคนเสร็จแล้วนะคะเอี้ยงก็เลยจะมาเข้าร้านนี้แล้วค่ะ จะมาซื้ออาหารแมวนะคะ ก็เลยเข้ามาหน่อยนึงอาจจะอยู่นานนะคะนี่ <laughs> ธรรมดาของเอี้ยงละค่ะ จะรีบเดิน ไม่รีบหรอกค่ะ จะมาซื้ออาหารแมวจะดูอย่างอื่นด้วยนิดหน่อย ร้านนี้ไงคะที่ขายทุกอย่างราคาถูกนะคะ ถูกกว่าร้านอย่างอื่นทั่วไปอยู่นะคะ เขาก็ขายแต่ว่าแต่เขาไม่เน้น เน้นขายรวมๆกันทุกอย่างเลยนะคะ มีหมดนะคะยังจะมาซื้อสมุดนะคะ ว่าไปเขียนเหมือนจะเป็นคนดีเลยนะคะ ไปเรียนหนังสือหนังหานี่มีการเขียนด้วย ยังดูก่อนนะคะ สมุดเล่ม เอานี่นะคะ ดูก่อนนะคะ มันเล่มเท่ากัน จะเอาปกแข็งปกอ่อนดีคะนี่คือปัญหา เอี้ยงก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะเอี้ยงก็เลยออกมาตามหลังนะคะ ให้แกเอาประคองอยู่ที่รถอยู่ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมง ยี่สิบเกือบจะครึ่งแล้วนะคะเนี่ยอีกแค่ไม่กี่นาทีนะคะ วันนี้พระอาทิตย์ตกประมาณสองทุ่มห้านาทีสิบนาทีนี่นะคะ อันนี้คือบรรยากาศที่ กำลังจะถึงหน้าร้อนจริงๆของฟินแลนด์นะคะ คือพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็คิดว่าอยู่ประมาณสัก บ่ายกี่โมงดีคะให้มองเห็นพระอาทิตย์ยังอยู่บน หลังคาอยู่เลยนะคะ แล้วแดดคือเหมือนกับแค่ช่วงบ่ายแก่ๆบ้านเรานะคะ ไปดีกว่าค่ะ ไปขึ้นรถดีกว่า แกนั่งคอยในรถแล้วจะได้กลับบ้านไปกินกาแฟแล้วค่ะกำลังจะออกไปนะคะเผื่อทุกคนจะไม่เชื่อนะคะยังจะถ่ายดูค่ะนะคะเพราะตอนนี้เป็นเวลา นี่แหละค่ะ เวลานี้นะคะ คือเอี้ยงไม่ได้โกหกนะคะ แล้วดูแดดในความเป็นจริงนะคะ แดดนี่เหมือนประมาณทักสาม สี่โมงเย็นนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือหน้าร้อนที่แท้ทรูของประเทศฟินแลนด์ค่ะ